จันลูกขี้เมาให้ใจนะครับพี่ชายสุดที่รัก
อ่า
ยังเหมือนเดิมของเรา
ครับผม แล้วก็จัดไป เอา
อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนที่เมา งานการไม่ทำแกกินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า
คู่มือคู่เวนเออ
ทุกวีวัน
โอ้
เหตุการณ์ผันแปรให้แบมือขอทานร่อนเร่พเนจรในแหล่งที่คนพลุกพล่านร่างกายทรุดโทรมผิวตัวดำกล้าน
สถาน
พิษสุราเรื้อรัง
โอ้
สวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่คือบ้านขานะครับผม บ้านขาวันนี้จัดกิจกรรม
มีการบันเทิงด้วย
ผ่าปลานะครับผม
ยาม เมื่อครั้งยังหนุ่มแกเคยทำนาเคยเอาหลังสู่ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกิน
ปลูกข้าวให้คนกิน
หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำงานไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดลอย
โอ้ ละน้อง
เป็นจับกังที่แบกหามวันยังค่ำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงต่ำๆกินคนจนยังเสียเปรียบเป็นประจำกล้ำกลืนความชอบช้ำ
วันนี้เรามีศิลปิน
ถ้าไม่ทำก็อดกิน
ศิลปินพื้นถิ่นนะฮะ พื้นถิ่นคนบ้านขา
ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่ม ยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่น
ชกชกชกเอาสอง
สร้างความ
เออ โอ้เบียร์บ้าเพลงนี่ข้าขนาดเลย
เอาสามงานเพลงเลย
สองสาวเลย
ให้น้องก็พอ ให้คนรออยาก เป็นธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย
อยู่ไหน
มาหัวใจ
อยู่ไหน
ยังบ่มี
นักดนตรีประจำวงอยู่ไหน รถแห่อยู่นี่
ต่ออะไรครับ
ยังแต่โตน้องงามคือแม่เก่าของ
ยามเจ็บไข้ร่างกายสั่นสะท้านเพราะต้องใช้แรงงาน ยิ่งกว่าใช้แรงวัว
โอ้ขอบคุณมากครับเสียงรถนะครับผมต้องเสียง
คนมีเงินทำงานเหมือนควายแต่หนี้สินยังมากมาย เกิดเป็นควาย หมดสิ้นปัญญาของชาวนาบ้านนอกคนเร่เข้ามาเป็นจับกังในบางกอก สูญสิ้นราคาเพราะแก่ชราหัวงอก หาทางออกสุดท้าย ด้วยสุราเม รัย เออ กินเหล้าเข้าไปยิ่งเลวร้ายซ้ำเก่าหาเงินมาได้แกก็เอาไปกินเหล้า มันกลุ้มยิ่งกินพอยิ่งกินก็ยิ่งเมา
ขยับมาทางนี้นะฮะ
ร่างกายก็ปวดร้า
ไอ้ลูกเขามาบน
โรคร้ายก็คุกคาม เอาแฟนคลับของเรามาแล้วครับแฟนคลับลุงขี้เมา เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย
อยู่ที่ใต้เสียงน้อย
อยู่ที่ใต้สะพานลอย
บริษัทพันร้อยไป
เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ
กำลังใหญ่
ตาย
ร้านมันข้างนอก
ใหญ่
อยู่ที่ใต้สะพานลอย
ใหญ่ครับ ลานตาพอใจครับ เอากันซะกัน
ขอบคุณครับสำหรับมาลัยน้ำใจและเสียงปรบมือนะครับ
เอายูทูบเบอร์นี่
เอานะเอากันซะกันซะ
อะไร
กันซะ
ผมรอด
ลุงพลบ่ลุง
นี่เลย
พี่ยังก็
พลบ่ครับ
โอ้ภาษาบอก
บ้านเจ้าเลย
ตามติดลุงพลบ่ครับ
เอา
โอ้
ชาวนาอะไร
มือนี้นี่ตามติด
โอ้ชาวนาอะไร
เพื่อ
วันนี้นี่ตามติดชีวิตคนบ้านขา
อืมเออเดี๋ยว
อ่า ครับผม วันนี้นี่ไม่ได้ไปตามติดลุงพล
พี่ได้เห็นลุงพลเลยเก่าได้เก่า
ครับ ไม่ได้ไปตามติดลุงพล ตามติดวิถีชีวิต
วันนี้เรามาทำสารคดี
ครับ
คนดีกินขี้ได้ไหม
พอดีจบเลย
คนดีกินขี้ได้ไหม คนดีน่าจะกินได้หมดนะครับคน
อืม เอาเอ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ลง ยูทูบ ลงมาลง
ครับ อัดไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้โดนใจคลิปนี้ไม่โดนใจก็ว่ากันครับผม
เอาสีเพื่อ เสียงสวดคาถา
ครับ
เอาจะไปลุงพลลุงเพื่อนเราเบื่อแล้ว
ครับผมติดตามผมอยู่ไหมครับนี่
เสียงสวดคาถาภาษาบาลี
ติดตามผมหน่อยไหมเล่นเฟซเล่นไลน์ไหม
ในงานศพทิดจันดี
เล่นเนี่ยติดตามผมหน่อย เคยเคยได้ยิน
ถ่าย ถ่ายวิดีโอบ่นี่
ป่ะ
มันรู้อีกว่าเราเป็น
เราจะมองอะไรนะ
เป็นยัง เป็นยังมีสมัย
จิตวิญญาณไปให้
พี่เป็นอะไรเป็นอสมป่ะ
สวรรค์ คนขายลอตเตอรี่กับบนไปใส่ดอกนั่งฟังเพลงอยู่นี่แหละเจ้าก็ได้
เล่นได้ทุกอย่าง ที่เธอให้เป็น
หายากได้
ครับ
ปกติไปนั่งฟังอยู่ร้านมาได้ในวันพักหมดเลย หายากเลยจะมานั่งเล่นฟังกันนี่
ครับผม
หัวใจติดหัวใจบ่ได้
ครับ
ใส่รุ่นหนึ่ง
ไปออกพูดได้ครับไปออก
พี่น้องซึ่งเป็นชาวนา
รายการได้เลยนะ
ก็ลุงเขาอยู่ว่า
ทุกคนต้องหลั่งน้ำตา
บางทีก็เจอขี้เมาบางทีก็ว่าไปแล้วว่าไปแล้ว
ครับผม
จอง
มันต้องออก ชาเลนจ์ดีๆเดี๋ยวเจ้า
ไปเสียงเดียวกัน
บางทีผมเจอคนขี้เมาว่าไปเลยเจ้าอะไร
เงินนาย่อยยับ ขาดคนเฝ้าคอย
ชาเลนจ์น่ะจะได้
ชาเลนหน้านะ
เออมันไม่ได้สอนกันกับ
เพื่อนบ้านมามุง
เด้อบางทีเมาเจอขี้เมาไป
โอ้ย เพื่อไว้ อะไร
เนี่ยเนี่ยกันดีเลย หน้าตาใคร
ยังต้องแอบ
เอาใจ
ใจ
มันต้องมีมันต้องมี
ใคร
หลวงตื้อนี่สุดยอดเลย
จะฟัง ขาดและไทยหักลงสะบัน
มาที่บ้านหลวงปู่ตื้อว่า
ใจ
ใครบอก
เจออย่างดีๆ
ผ่าน
ก็นึกไม่ฝันว่าว่าไปเลยแต่นี้เนาะ
ที่น้องทอง
ดินใส
จ้า
ควายน้อย
อ่ามันเจอสองงามอีกนี่สองงาม
ไม่
งามก็ไปจื้อเรา
เอ้ยเอ้ย
ใครจะผูกสนสะพาน
แฮะ
อ่าเอ้ยเออ
ซาเล้ง
ครับผม
เออเออ
โอ้ยเบจี้น่ะว่าเอ๊ะไปเสมอกันเด็กโน
ให้ลูกเมียอยู่กับท้อง
กับต้องนา
แบบนี้แบบนี้
เหมือนดังเอามือกุมตา
เงินที่เมืองทาง
บ่เนาะ
จอง
ก็ไม่จักหน่อย
ความหมาย
บอกคุณงามความดีแต่ยกยอเด้คนคนนี้
ไม่เข้าเออ
ถึงบ่ได้ดีก็ได้ยกยอเรา
ชาย
แบบนั้นแบบนี้เจาะ
ไว้สืบเชื้อสาย
ประเด็น มีพื้นที่เจาะเจาะไปแล้วค่อยค่อยรู้พื้นที่ค่อย
เออเออ เคยมองกัน
ไปเล่นพื้นที่
บ่ฟัง
เว้าไว้ มาที่บ้านเลยหลวงตื้อเจาะเลย
เอาแล้วผมขอเสียงกับพี่เสกโลโซเลยครับผมครับผมตบมือเลยครับ
เอาแล้ว รู้จริงอย่างจริงอย่าง
โอ้ยมัน
แต่เบียดคือเขาบ้าน
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือครับ
เออเอา
เอาเอา
เอาเจเลยกลับหรือยังครับ
อ๋อคนสองสีนะ
โอ้ย
เออ
บ้านคนบ้านคน มันบ่แม่นคนสองสีอ่ะ
อะไรก็ผ่าน มาเลยจัดไป
คนบ่รู้จริงอันนี้มาน้ำบ้านเฮาอีหลีมาคุยกับชาวบ้านเนาะ
โอ้
แม่นครับ
ว่าเป็นเท่านี้เนาะ
เอาเปิดเปิดเปิด
โอ้ ขอบครับ